แค่ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็มีโร่ Legionnaire ทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะ เล่นเป็นฟาร์มป่านะ เออ นี่ผมมาโซโล่นะ เกมอาจจะยังไม่มีอะไรผมก็ฟาร์มไปก่อนนะ เอ้ยคีเพี้ยมันเดินกลับ จบแล้วจบแล้ว
ศัตรูหายไป
อาจจะรอแตกสาม ผมไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยตอนเนี้ยชีวิตตอนเนี้ยมันจะฟาร์มสุขสบายได้อีกนานแค่ไหนนะ
ระวัง
อ๋อข้างล่างมันก็ตัวเดียว มันจะมีใครมาออกล่าหากูยังเนี่ย
ศัตรูหายไป
นั่นแหละศัตรูหายไปอยู่ด้วย
ศัตรูหายไป
โอ้โหมีทันเดอร์ด้วยเหรอเนี่ยผมเพิ่งเห็นฮีโร่เนี่ยคือที่แรกผมกดไว้แล้วผมก็บอกเพื่อนว่าไปเข้าห้องน้ำ ก็นั่นแหละคือไปขี้กลับมา
ศัตรูหายไป
ก็เพิ่งเห็นว่ามีทันเดอร์นะ เขาได้ไหมว่าถ้าเลือดกูน้อยเหลือเกิน มีหวานแล้ววะ
Defend your buildings, damn it!
อืมมีหวาด กูได้วิวกลางอ่ะ อืม มีทันเดอร์แบบนี้เล่นยากแน่นอน โอ้โหไม่ได้
Crowd control ability.
เอ้ยขึ้นได้ไหมดวงเออ เอ้ยเบิร์นได้สอง
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
ผมจะยังไม่รีบบิงนะผมจะได้โกดไม้ก่อน เอ้ยสวย ที่มันมีอะไรบ้างแล้ววะนะ วาด
ระวัง ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
Crowd control ability. Hi there.
Defend your buildings, damn it!
ไม่ทัน ที่ว่าจะเอาพระเป็ดไปด้วยสักตัว บนกำลังไป
เข้าปะทะตรงนี้
มีเมดด้วยอ่ะผมต้องเล่น บี เค บี นะเกมนี้
ระวัง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ทันเดอร์มันดับแสงแล้ววะ
Defend your buildings, damn it! The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ใกล้ได้บิงแล้วใกล้ได้บิงแล้ว ที่ตัวไหนตัวจริงวะนะ
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เยี่ยมวาด แม่งมาถึงมาเต็มกระบาลกูเลย ไอ้เหี้ยฟาร์มสบายๆไม่ได้เลยทันเดอร์เช็ค
Defend your buildings, damn it! The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ถอยไป
อ่ะสวย เฮ้ยมันสเปล
I'm just getting started.
ไม่ได้วะ อ่ะรอเพื่อนไปก่อน เลือดพี่น้อย โอเค thank you เฮ้ย
Next.
เข้าปะทะตรงนี้
ไปนู่นแล้ว มันไปไกลแล้วเพื่อน ไม่มีรูเนาะมานาผมจะพอเล่นปะวะ
ระวัง ระวัง
Hi there.
เฮ้ย บิงกูดาว
Bow before me.
อ่ะตาย เฮียทีมเราปิดปากกันแล้วเออกลับบ้านก่อน หลอดไหมเนี่ย โอ้ยเฮียเกือบตายถ้าทันเดอร์เกิดมาอืมดีทันเดอร์ตาย
มันไปหมดแล้ว
สี่ร้อยห้าสิบ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เมดมันเบิร์นมานากูอะเพื่อน โดนตัดบิงอยู่วะ เป็ดเอาเป็ด
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Choo choo, mother.
อ่ะเพื่อนดึงกู เฮ้ยแล้วมึงเข้าไปไม่ไงคนเดียวเพื่อน เข้าไปไหมคนเดียว ดึงกูออกมาแล้วมึงเข้าไปต่อ กูแบบมี บี เค บี มานาหมด ต้อง บี เค บี จริงๆมานาหมด มานากูแห้ง
ระวัง
เดโวมันก็มีบิงนะไม่มีบิงมากัด เรียบร้อย ผมอยากไปเล่นกับว่าเป็นนะแต่มันจอเกาะว่ะต้องมีสะท้อน
Defend your buildings, damn it!
มันดูดเลือดสู้อ่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันรู้สึกมันไล่ฆ่ายากๆกันไม่รู้ ตัวนั้นตัวนี้อยู่ด้วยหมดเลย อ้าว
Crowd control ability.
ระวัง
เมดมา ไม่มีใครอยู่เลย อ้าวแบมเบิลกูหลุด ผมน่าต้องสะท้อน บี เค บี แล้วก็ทาค่อยทาฟ้าทุกคน คงอีกยาวนาน ที่เหมือนรู้เลยวะ
ระวัง
อืมเกลือ
ถอยไป
เขาเป็ดกำลังไปข้างหลัง
ถอยไป
ต้องมีสะท้อนนะผมจะโซโล่มันได้
Double damage.
You're not getting away from this one.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
สิบหกเลย
ระวัง
Kiss my ass.
โอ้โดนตัดบิงอะ
ถอยไป
เฮียทันเดอร์ตัดตลอดเลย เฮียเกือบ เฮียห้องนี้มันเม้มกันจังวะ
Illusion.
เม้มกันจัด บูทแบกมันจะเล่นยากนะเนี่ย
ถอยไป
โดนชิ ผมเอาว่าเป็นนะ
I'll be here all day, baby.
อ่ะ
ระวัง
Invisibility.
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกิดเพิ่งวาร์ป
ระวัง
Crowd control ability.
You're not getting away from this one.
ปนากูหมดจะได้ปะเป็ด แต่มันมาครบแล้ว จะตายหมดเลย
ถอยไป
เหี้ยทันเดอร์เกือบตาย เออ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ระวัง
โหชีเสก บูทแวกกู อยู่ยังไง พอแล้วปะอ่ะเพื่อนเอาเลย
ถอยไป ระวัง
ยังไงผมก็ต้องพยายามเข้าปับเป็ดอะ ตัวเดียวเลย แต่คือถ้ามันยืนอยู่กับเมดมานะกูหมด ต้องหาชี้ให้เพื่อน เมดไปข้างหลัง โอ้
Haste.
เป็ดอยู่หลัง อันเดอร์อยู่ในป่าเห็นปะ
เข้าปะทะตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนตายฮะ เปิดดาทำเฮียอะไรเนี่ย ผมรอเข้าปะเป็ดฮะ ถ้ามันโทนะ
You're not getting away from this one.
โอ้กูโดนตัดบิงอีกแล้ว โอ้ไม่ได้เล่นหรือเปล่าเออไม่ได้เล่น
Regeneration.
Double tap!
Behold my wicked brilliance!
You're not getting away.
สวย
Trick or treat or murder.
ไม่ไหวแล้วอยากได้ บี เค บี มันเข้ายากอะ จริงๆมันก็ต้องโนด้วยนะจริงถ้าไม่อยากโดนขัดเลยอะ
The horror!
กูแบกได้เล่นแล้วเพื่อนเล่นให้ก่อน
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้อง
That was one big ass monkey.
กูได้แล้ว
ระวัง
You're not getting away from this one.
Double damage.
กด บี เค บี ตั้งแต่บ้าน น่ะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
The Hellborn have destroyed a Legion.
เห็ดนี่กูแดกอยู่คนเดียว
I told you! Surprise!
หาบวกต่อได้นะ แบมเบิลรวยจัด
ระวัง
สวยสวย มันซื้อเกิดแล้วนะ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
Crowd control ability.
Die, die, die!
Game over for you.
Destroyer! Double tap! Again and again and again!
A Legion barracks has been destroyed.
เฮ้ยสวย โอ้ยเจ็บ
A Legion barracks has been destroyed. The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
เล่นยากจริงเหี้ยเกมแรกของวันกูซัดตึงๆนี้ให้เลยอะ
A Legion barracks has been destroyed.
รอบนี้พี่มีท้าฟ้าได้น้อง
Touchdown!
เฮ้ย กำลังมาไปเล่นได้เล่นได้
Crowd control ability. Game.
I'm just getting started. Yeah, I make this look easy.
เฮียมานา
You and I are gonna be real good friends.
หมด เพื่อนได้ปะ สวย โอ้ดูเลือดผมดิ <laughs> เออจบเลยโอเคทุกคนเกมนี้ Legionnaire มานี้ผมก็อาจจะเล่นยากนิดหน่อยว่าไม่นิดหน่อยเล่นยากเลยแหละนะก็เป็นเกมแบบเม้มๆเกมหนึ่งทั้งทีมทีมเราทีมเขาเล่นดีทั้งคู่อะประมาณนี้ ฝากกดไลค์และ subscribe มาจากเดือนเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขอไปเกมนี้ก็มานี้ไปละบายครับ